ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ วันนี้เราก็เดินขึ้นเขานะครับเป็นวันที่3เพื่อไป นะครับ เปลี่ยนสายยางนะครับเปลี่ยนสายยาง ที่รั่วซึม นะครับ ระยะทางก็ 1,600 เมตรนะครับจากนี้ไป ก็จะขึ้นบนเขานะครับที่ มี อ่างน้ำนะครับอยู่ข้างบน ก็จะจากหลังเขาลงมาประมาณ50 เมตรนะครับ น้ำจะอยู่ จาก ตีนเขาขึ้นไปก็ ประมาณ100 เมตรนะครับ100 เมตร ความสูงความลาดชันนี่ก็80 องศานะครับ80 องศา 60 องศา 40 องศา นะครับ ค้ากันไป ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทาง เราจะไป เปลี่ยนนะครับ สายยาง ท่อน้ำนะครับ ที่เราต่อลงมาใช้ ประจำวันนะครับ เป็น เหมือนลักษณะป่าภูเขานะครับป่าภูเขา ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับ ภูเขาที่เรามองเห็นนี่นะครับที่เราจะขึ้น ไปทำน้ำนะครับลงมาใช้นะครับ เพราะว่าอยู่ห่างหมู่บ้านนะครับประมาณ เกือบ1 กิโลนะครับ เขาที่เรามองเห็นนี่เราก็จะเดินไป นะครับ ที่ราบพื้นที่ราบนี้ก็ เกือบ นะครับเกือบ1 กิโลนะครับพื้นที่ราบ ภูเขาที่เรามองเห็น เราจะเดินขึ้น ไปนะครับ ประมาณ จากตีนเขาขึ้นไปประมาณ100 เมตรนะครับ ก็จะมี อ่างน้ำนะครับ มีถ้ำอ่างน้ำอยู่ข้างบน นะครับ เราก็จะนำน้ำลงมาใช้ด้วยวิธี ต่อสายยาง PE นะครับ เข้ากับอ่างน้ำ เส้นผ่าของ สายยาง PE 20 มิลลิเมตรนะครับ20 มิลลิเมตร ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับเดินใกล้จะถึงนะครับเดินใกล้จะถึง เรียบร้อยนะครับ เราจะเลี้ยว ด้านหน้านะครับด้านซ้าย อันนี้เป็นภูเขาที่เราจะขึ้น นะครับ มีความ สูงนะครับ ประมาณ100 เมตรนะครับ ถ้าขึ้นไปสุดหลัง ก็ประมาณ150 เมตรนะครับ ความสูง น้ำก็อยู่ระหว่าง100 เมตร ที่เรามองเห็นนี่นะครับข้างบน เป็นภูเขา เดินจากสามแยกมาก็ นี่นะครับประมาณ เกือบ500 เมตรแล้วนะครับ เดินจากสามแยกมา นี่ก็จะเป็นทาง เลี้ยวนะครับแยกจากถนน ขึ้นไปบนเขานะครับ นี่นะครับสายยางนะครับที่เราใช้ ในการ ต่อน้ำนะครับ สายยางที่เราใช้ในการต่อน้ำ เราก็จะเอาผ่านมานี้นะครับ แล้วก็ผ่านต้นไม้มานี้นะครับ ที่มองเห็นเป็นสายอีลุงตุงนางนี่แหละครับคือ สาย ยางนะครับท่อ PE ส่วนมากถ้าอยู่ไกลจากบ้านนะครับก็จะ ช่วยตัวเอง แบบนี้นะครับ ถึงจะได้ใช้น้ำกันนะครับ ม้วนหนึ่ง20 มิลลิเมตรนี้ก็ ตกอยู่ในราว ม้วนละนะครับ640นะครับ640ม้วนหนึ่งก็จะ มีความยาว200 เมตรนะครับ200 เมตร มีความยาว200 เมตร อันนี้ก็จะเป็น สายยางนะครับ เราก็จะป้องกัน นะครับ ไฟป่าว่างนะครับ ต้องเอาไว้สูงๆทำเป็น ลอยฟ้านะครับทำเป็นลอยฟ้า นี่นะครับ เราก็จะเอา สาย ยาง ตรงนี้ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปบน ต้นไม้นะครับ ไปมัดไว้กับต้นไม้ ที่เรามองเห็นนะครับ ตอนนี้ก็